เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมวพร้อมบวกท่านผู้ชมแล้ววันนี้เรามากันในเกม Fortune of Olympus ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้นะก็มาในงบ 48K ท่านผู้ชม มาดูกันว่าจะตึงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอดูรายจ่ายกันสักนิดหนึ่งนะ ก็ สามารถเข้าตั้งแต่5ตัวขึ้นไปจนถึง49ตัวหรือว่าเต็มจอนั่นเองนะครับแต่ไม่น่าถึงหรอกนะครับ49ตัวน่าจะแค่15ตัวนี้ก็ยากแล้วนะครับ มีตัวคูณนะโอเคคูณ2จนถึงคูณ500เอาละ ได้เรื่องแน่นอนนะวันนี้ คูณ500เลย500น่าจะเป็นแค่ฝันนะครับท่านผู้ชม มีซื้อฟีเจอร์นะมี2ฟีเจอร์ให้ซื้อซูเปอร์กับแบบธรรมดาและนี่อะไรเนี่ย รอนี้ก่อนมาละ700 700แพงไปนะครับ ลองเอา200ดูก่อน ปั๊บ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ยังไม่มี โชะก็ยังไม่มีนะตอนเนี้ย ขอแค่5ทีเท่านั้นนะครับ ก็น่าจะลุ้นตัวคูณเหมือนเดิมนะ ที่ท่านสุดนะครับไม่รู้ว่าจะยกแขนยกขาตอนไหนนะ แล้วรู้สึกว่า ซุดจะเทพเป็นพิเศษนะ สำหรับเกมนี้นะฮะ นั่งเท่เลยอะนั่งบัลลังก์เท่เลยนะครับ โอเค อุ้ยไหลยาวเหรอ แต่ไม่มีคูณเลยนะ ไม่มีจริง ลอง700อ่ะ2ที คือมันบวกอะไรเพิ่มอ่ะ ไม่แน่ใจนะครับ คูณ5 ไอเฮอร์เชนออฟซูเปอร์ฟิสปิน ลอง 1,000 เนี่ย 1,000 นี่เริ่มมีคูณละนะครับ โอเค อีกทีดิมันคูณตลอดเหรออ๋อถ้า 1,000 นี่จะคูณตลอดปะ คูณตลอดท่านผู้ชม ถ้าเบ็ดแล้ว 1,000 จะคูณตลอดแล้วคูณ25มาไง ปั๊บเข้ามา 3,000 โอเค แล้ว 25,000 โอ้โหอันนี้แพงเลยนะคูณ50เหรอ ลองสัก 1,000 นะ bet 1,000 แต่เท่ากับ bet 4นะครับ อ๋อคูณ100ขึ้นไปนะ อ๋อคูณ50ขึ้นไปท่านผู้ชม ตรงนี้ คูณ200 500คุ้มไหม ไม่น่าคุ้ม ขออีกทีแล้วกันคูณ250โอ้โห คูณ500มีออกแล้วเนี่ย ถ้าเอานี้ไปเรื่อยๆนะ ซื้อดีกว่าท่านผู้ชม เอาแบบ ซูเปอร์ไปเลย ธรรมดาไม่ต้องละ ซูเปอร์ 10,000 bet 20ท่านผู้ชมไปฮะ ซื้อ free spin เปิดแรกสำหรับวันนี้นะ เป็นแบบซูเปอร์ไปเลยนะครับก็น่าจะเป็นแบบคูณโอ้โหภาพสวยนะ
Power unleashed.
และซุดเริ่มยืนนะอันเนี้ย เริ่มยืนนะ ถ้าซื้อ free spin นี่คือยืนเลยนะครับนั่งไม่อยู่แล้ว
Fear the thunder.
12คูณ 12มาแล้วคูณ10มาเพิ่มนะครับ และไหลด้วย ไหลด้วยไง ปั๊บเม็ดเขียวต่อ แล้วก็จบนะครับ คูณ22ปั๊บเข้าไป 2,000 sensational แรกมาแล้ว1
Sensational. Light commands.
คูณ25อุ้ยแล้วได้ใช้ด้วยไง โอเค คูณมาที่47เริ่มมาเรื่อยๆนะครับ
Mighty power.
คูณ10อันนี้เบาไป แต่คอมโบมาก็ได้ใช้อยู่นะครับ คูณ
Mega.
เอ้า57ได้ไงอ่ะ คูณ10เมื่อกี้ได้ใช้เหรอ ไม่แน่ใจท่านผู้ชมแค่คูณมาก็ได้ใช้มั้งเนี่ย คอมโบไปเรื่อยอุ้ย ได้ใช้คูณทุกรอบเลยทุกคนไม่ต้องมีคูณมาเลยนะ ในแต่ละเปิดนะครับ เนี่ยขอแค่คอมโบก็ได้คูณแล้วนะครับ
Power unleashed.
แล้วคูณ30มา เป็นคูณ87ปาเข้าไป 6,400
Sensational.
เหมือนจะได้ลั่นนะเปิดนี้นะครับ
Fear the thunder.
เอาดิ คูณ50มาเนี่ยได้ใช้เลยนะครับขอแค่คูณเข้านะฮะ
Light commands. Mighty power.
เอาเรื่อง เอาว่ะ เฮ้ยซูเปอร์โหดใช้ได้นะครับ
Sensational.
คอมโบมาก็ได้ใช้คูณละคูณ184และไหลหรือเปล่า ปั๊บไม่ไหล แต่เซนเซรัวๆกำไรแล้วแหละเปิดเนี้ยนะครับ
Sensational. Power unleashed.
ปั๊บเข้ามาเนี่ย ไม่ต้องคอมโบคูณก็ได้ใช้นะเฮ้ยดีอยู่นะ ไม่เหมือนโอลิมปัสภาคแรกนะครับอันนั้นหนักเลย ว้าวรัวนะครับ
Sensational.
ไม้ 3,100 กำไรมา 11,000 ท่านผู้ชมไม้นี้ เชียร์เอาเรื่องจัด ขอเพิ่มหน่อยแล้วกัน 15,000 จัดมา ขอแค่มีคูณก็ได้ใช้แล้วนะครับ ชึบเข้ามาไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชึบเข้าไปคูณ12ไปก่อน และรายจ่ายใช้ได้นะ45เลยอะ
Nice.
11ตัว15ตัวนี่600นะ
Light.
คือตัวอะไรก็ได้แค่ออก15ตัวได้แพงหมดนะครับท่านผู้ชม โอเคเม็ดเขียว อัพเข้าไปแล้วไหลไง หมวกกันน็อก หมวกกันน็อกมาเด็ เม็ดแดงต่อ ไหลไม่หยุดแล้วเม็ดม่วง โอ้โหยาวๆ โอ้ยาวๆครับเปิดนี้ คูณ20และรายจ่าย180ไปแล้ว เอาดิ โคตรไหลอ่ะเปิดเนี้ย คูณ42เรียบร้อย 8,000 เซนเซชแนล เอาเรื่องจัดยาวๆไปดิ ขอคูณเพิ่มได้ไหม40ยังน้อยอยู่นะ อุ้ยแต่รายจ่ายมาอย่างนี้ รายจ่ายมาอย่างนี้ ปั๊บเข้าไปเซนเซอีกรอบ รัวๆเลยว่ะเฮ้ยเกม ค่อนข้างโหดเลยนะเกมเนี้ย ดีถือว่าดีเลย ถ้าคูณมาเพิ่มนะ เอาเฮ้ยแต่ยังขาดทุนอยู่ อีกสักเปิดมาละอีกสัก 3,000 ไป เอาดีเพื่อน combo ไปก่อน ไม่ combo
Nice.
แปลกๆอะ กูจะเกลือเนี่ย ทรงมาค่อนข้างดีนะ รายจ่าย50ปั๊บเข้าไป 2,000 เรียบร้อยไม่ขาดทุนละ กำไรล้วนนะเด็ก2คนสุดท้ายแล้วคูณ20มา ตัวแพงเข้า ปั๊บเข้าไป โป๊เข้าไปแหวนมาอีกเม็ดเขียวต่อ แล้วก็ จบ เปิดสุดท้ายท่านผู้ชมมา
Sensational.
กำไรมาละ 4,900 โอ้โหเอาเรื่องว่ะกำไร 6,000 ว่ะเปิดนี้ ทุนมาที่ 48K ท่านผู้ชมตอนนี้กำไรอยู่ที่ ถ้าเป็น 58,000 ก็จะกำไร 10,000 บวกอีก 4,000 เอากำไรซื้อก็คือ 15,000 ท่านผู้ชมไปฮะ เอากำไรซื้อต่ออีก1ไม้นะ จัดไปเด็
Light.
มาเด็กคูณ50มาก่อนเลยคูณ60และเข้าด้วย ปั๊บเข้าไปก่อน 1,400 เบาๆซูเปอร์นะฮะโอ้โหคูณ60ขอแค่ combo อ่ะจริงๆ คูณ60ถือว่าเยอะแล้วนะ เฮ้ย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  วาวรัวเลยเฮ้ย
Mighty power.
คอมโบก่อน ชึบ โอ้โหอะไรวะน่ะ
Sensational.
คอมโบไปก่อน7หมุน เม็ดโคงเม็ดเขียวเม็ดม่วงโอ้โหไม่ได้สักตัว
Sensational.
แต่ก็เซนเซรัวๆนะ คูณ70แล้วอะท่านผู้ชมนะ อุ้ย ไหลไหมไหลด้วยไง หมวกน็อก ไม่มาหมวกน็อก โอ้โหไปฝั่งขวาแทนและเม็ดม่วงไม่เข้าโอเค
Sensational.
8,400 เซนเซชแนล กำไรยังกำไรแล้วแหละนะฮะ คอมโบเดียวก็กำไรเลยท่านผู้ชม ปั๊บเข้ามา ขออีกสักทีได้ไหม ขออีกสัก
Sensational.
5,000ได้เลิกเลยนะ5,000เนี่ยเพราะกำไร20,000ผมก็ไปแล้วนะ หรือจะไปตั้งแต่16,000ปั๊บเข้ามา เปิดหนึ่ง ไหลไปไหลไป โอ้โหอะไรวะน่ะ
Nice.
ไม่ไหลได้ไงวะ กำไรมา17,000ท่านผู้ชม เชี่ย เอาเรื่องนะ เริ่มต้นที่คูณ50เปิดละ 2,000 มันจะแพงไหมเปล่าวะ จัดไปเลย คูณ50มาก่อน โอ้โหไม่ไหลว่ะ ไปต่อ หมุนละพันน่ะตรงเนี้ย แต่รายจ่ายไม่มาว่ะ คูณ250เลยนะ ไหลไป ไม่ไหลโอ้อะไรวะนะ ไหลหน่อยดีเพื่อนนะโธ่เอ้ย ไม่ได้การแล้วว่ะ10,000กำไรซื้อไป ดูฮะ ไม่น่าปั่นเล่นเลยนะครับเมื่อกี้โดนไปเยอะเลยนะ ไปครับ15หมุนไม้หมื่น แบบซุปเปอร์โอเคคูณ10ไปก่อน ยังไงต่อ วาวแดกรัวๆ2 combo 2 combo เองเหรอ ขอคูณมาเพิ่มก่อนตอนนี้ คูณ20คูณมาเพิ่มอีกดิ มาอีกสักนิดสักหน่อยดิ
Nice.
คูณสัก50ขึ้นน่าจะได้อยู่นะครับ
Light commands.
ปั๊บปั๊บได้แล้วแหละ น่าจะได้ละ
Mighty power.
คูณมาขนาดนี้69
Sensational.
ขอแค่คอมโบเพื่อนมาไหลๆเลย ไหลๆเลย ไหลให้กูหน่อย
Nice.
ไหลให้กูหน่อยนะ ขอร้อง
Power unleashed.
ตัวแพง ก็พอได้ไปวัดไปวาอยู่นะครับตัวนี้ Sensational 2,000 จะเกลือไม่ได้นะ
Sensational.
เกลือไม่ได้นะเพื่อน ดี ดีมาก ปั๊บ 3,800 โอเค
Sensational.
ไม่น่าจะเกลือแหละขาดอีก1,000 เดียวนะครับคอมโบ เดียวก็น่าจะกำไรละ
Fear the thunder. Light commands.
อ้าวตัวท้าย โอเค คูณ100กว่า รายจ่าย16ได้อยู่
Sensational.
ไม่เกลือนะไม่เกลือ ถือว่าเกลือได้ยากกันเนี่ย ไปต่อดิไม้เดิม ปั๊บเข้าไป scatter 4ตัวเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม ยังอยู่ในไม้กำไรอยู่นะครับ อุ้ย โห คูณไม่มีเลย ซุดเอาหน่อยซุดอย่านิ่งเพื่อนอย่านิ่ง ลั่นหน่อยเพื่อนลั่นหน่อย
Mighty power.
คูณ25โอเค ต่อเลย คูณมาดิฮัลโหล โอ้โธไม่มีคูณผมก็จบดิอย่างเงี้ย คูณ25ไม่น่ารอดนะ
Power unleashed.
คูณ 10ไป มีตัวแพงเข้า1ตัว แล้วไหลหรือเปล่า ไม่ไหลติดตัวสีม่วงนะครับ
Sensational.
ชึบ คูณมา คูณด่วนเลยเหลือ5หมุนละ ไม่ต้องมาละคอมโบดีกว่า แม่งไหลเป็นน้ำเลยอ่ะ อุ้ย รายจ่ายมารายจ่ายโอ้200ชี้ถ้วยอากาศดีอะดิเมื่อกี้ แล้วหมวกกันน็อก กันน็อกกันแน็ก รายจ่าย300เรียบร้อย
Sensational.
12,000อ่ะเปิดไปแก
Fear the thunder.
เจอช็อตนั้นเข้าไปนะครับถ้วยอัคนีรายจ่าย200อ่ะ โคตรเดือด ชึบตัวแพงเข้าอีกปิดฉากได้สวยนะครับ โอ้เข้าไป
Sensational.
เป็นไม้กำไร 15,000 16,000 ได้เวลาเพิ่มเบ็ด 18,000ไปเลยดิรออะไรอ่ะ ก็ยังอยู่ในไม้กำไรอยู่ท่านผู้ชมและ scatter 5ตัว กี่ฟรีอ่ะ20ป่ะ20ฟรีนะครับไม่ใช่15ฟรีละ ขอคูณมาก่อนเพื่อนต้องสะสมคูณก่อนเลยเดี๋ยว โอเคแม่งไม่มาแล้ว คูณสัก50ไปเลย
Light commands.
คูณ 10เบาไป
Mighty power.
คูณ 15ยังเบาอยู่ คูณเท่าเดิมเลยตอนนี้คูณ 25 คูณ35ยังเท่าเดิมอยู่
Power unleashed.
ปึ๊บ
Fear the thunder.
โอเคคูณ45 combo มา ต้อง combo ละ เหลือ10หมุนเนี่ย โอ้ว้าวรัว ไม่มีเซนเซสักเปิดแล้วตอนเนี้ย ไม่น่าเซนเซนะอันนี้ แปลกแปลกแปลกๆอะ scatter 5ตัวเลยนะเพื่อนเอาหน่อยดิ โอ้โหเงียบกริบ
Nice.
เงียบกริบครับไม้นี้ scatter 2ตัวแล้ว3ตัวยังไง ไม่มา
Nice.
ยังไม่มา ก็ นะเหลือ6หมุนแล้วอะ จะลั่นได้ยังอะ
Mega.
จะลั่นได้หรือยัง ยังอีกเหรอ
Light commands.
คูณ10มาเพิ่มเป็น55แต่ combo ไม่มีก็เหงาหงอยอยู่อะ อย่างนั้นแหละไฟฟ้าสายฟ้าหมวกน็อกไปก่อน เม็ดม่วงต่อหมวกน็อกต่อวะเนี่ย ปึ๊บโอ้โหเม็ดแดงมาไงวะเนี่ย เริ่มลั่นละนะครับแต่เหลือ3หมุนแล้วดิ
Sensational.
ชึบเข้าไปใส่ฟ้าแพงๆเลยปะเนี่ย แพงๆเลยดิ63ได้เลย ถือว่าแจ่มว้าวอยู่นะครับ ไปจ่ายเป็นร้อยอ่ะ ป้าเข้าไปอีก 5,900 โอเค
Sensational.
น่าจะไม่เกลือปะเราซื้อ
Mighty.
18,000อ่ะท่านผู้ชมไม่น่าเกลือแล้วแหละนะครับคอมโบนี้มา โชว์เข้าไป ปั๊บ
Superb.
2,000ยังเกลืออยู่เปิดสุดท้ายคอมโบเหอะ โอ้โห มันจะกำไร20,000ให้กูตอนไหนเนี่ยฮะ 16,000ลดลงมานะครับ scatter 5ตัวยังไม่กำไร มันแปลกๆว่าวะ คูณก็มาเยอะอยู่นะเมื่อกี้ รอบนี้จะมาเปล่า โอ้โหว้าวแดก ว้าวรัว คูณอะไม่มาเลย ไม่ยกเลยอ่ะเพื่อน เอาดี
Power unleashed.
12ไป อีกสักตัวไป คูณสัก50นะฮะ อะไรวะยิ่งซื้อยิ่งเว้า ยิ่งซื้อยิ่งเว้าแดกตอนนี้ เพื่อนคูณหน่อยเถอะ ถ้าคูณมาเพิ่มนี่แจ๋วเลย อย่านิ่งดิ โอ้โหแม่งนิ่งจัดกระจายเป็นร้อยคูณ 12รั่วเลย
Superb.
คูณน้อยว่ะท่านผู้ชม คูณเราน้อยเกินไปนะครับเปิดนี้ก็น่าจะ ไม่น่ารอดนะครับ scatter 3ตัวบวก free spin ไหมล่ะ บวกปะ ไม่บวกต้อง4ตัวขึ้นไปนะครับ
Fear the thunder.
คูณ10ไม่น่าทันแล้วแหละเปิดสุดท้ายละ จบ เกลือจนได้อะ แม่งเกลือจนได้นะครับลดลงมาอีกนิดนึง เบ็ด30แต่ราคาซื้อ 15,000นะครับ ไปต่อ ไปกันต่อ คูณต้องคูณก่อนเลย คูณไม่มานี่จมอ่ะ จมยาวอ่ะ เฮ้ยอย่าแอคนานดิสุด แม่งแอคจัดเลยดูดิ
Light commands.
คูณ10ยกหน่อยยกหน่อย ยกอีกได้ปะแม่งเฮ้ยคูณ10มันไม่พอว่ะจริงๆ คูณ10ไม่พอจริงๆเพื่อน แล้วเปิดนี้เข้าเนื้อด้วย ไม้กำลงกำไรเราไปหมดละ ควรจะไปตั้งแต่ 15,000 18,000แล้วตอนแรกอะ ไม่น่าโลภ
Mighty power.
โอ้โหคูณ
Power unleashed.
กระจอกงอกง่อยมากนะครับ คูณ 37กับอีก3หมุน
Nice.
รอดไปเนี่ย ต้องคอมโบแบบจ๋าเลยอะ โอเคจบเจ้า
Nice.
555หัวล้อกูเลย หัวล้อกูไปดิ มันไม่ไหวแล้วเว้ยท่านผู้ชม ไม้20,000ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย มา15หมุน จะยึกจะยึกเอาเลย โหซุดมันยึกก็เดี๋ยวไปแก โอ้รายจ่ายได้เลยนะตรงเนี้ย คูณไม่มี แม่งเอ่ย คูณออกยากซะด้วย ยิ่งไม้แพงยิ่งคูณไม่ค่อยมานะครับ
Fear the thunder.
คูณ12มา 1คูณ 50โอเค
Light commands.
เปิดนี้แหละ จะคืนเอกราชนะครับ น่าจะคืนนะน่าจะคืนยาวเลย แจ๋ว แจ๋วแจ๋วคูณ72มา
Sensational.
คูณ50พิชี้ชะตาเลย
Mighty.
8หมุนยาวๆไปคูณมาเรื่อยๆ มา20เลยเด็ คูณเป็น100อ่ะ
Power unleashed.
มาอีก10ว่ะ โหหมวกกันน็อกเกือบได้ว่ะตอนนี้
Mega.
คูณ92ขอคอมโบหน่อยเพื่อน5หมุนสุดท้ายเนี่ยคูณพอละ คอมโบไหลๆหน่อยดิ โอ้มันไม่ไหลเลยอะ
Nice.
ไหลๆหน่อยเพื่อนไม้20,000เลย เกลือก็ยังไงอยู่นะ โอ้โหคูณ50เอกราช เอกจบปะดิ อะไรวะเนี่ย อะไรเม็ดเขียวมึงทำอะไรตรงนี้เนี่ย
Nice.
โอ้ 8,900 สภาพ ขัดข้องทางการเงินแล้วตอนนี้ หนักเลย คืนทุนกูไปดีกว่า กดไปทีหนึ่งกดไป2ทีคูณ10มา เอาหน่อยเพื่อน ปึ๊บ โอเคคูณ25สวยงามมาก โอ้โหนานๆทีคอมโบแล้วคูณจะมาเนี่ย
Sensational.
นานๆทีนะครับเหมือนจะกำไรหรือเปล่าตัวนี้ ทรงมันได้อีกแล้วอะ เบ้าแดกยาวเลยทีเนี้ย อ่ะ โอ้ โอ้โห5หมุนติด ไม่เข้าเชี่ยอะไรเลย เอาตังกูไป เอาตังกูไปเถอะ นะ โอ้โหไอเวทแม่งยาวเลยอะ จนเปิดสุดท้ายเพิ่งมาเนี่ย
Sensational.
สภาพ ยำแย่ว่ะ เปิดละ2,000คูณ250คูณ300เปิดละ2,000คูณ100คอมโบไปเลย ไหลยาวไปเลย คูณ500
Nice.
เอาเว้ย500สักรอบไป โอ้โห ไหลก่อนเพื่อนคูณ500มาดิ และเม็ดแดงรออยู่สวยงามมาก550อู้ไหลๆไปดิ คือทุนกูไปอ่ะบอกแค่นั้นแหละ คือทุนกูไปเลยนะครับใครจะอยู่ก็อยู่คูณเท่าไหร่วะน่ะ650โอ้
Mega.
มาดิ โอ้โหมึงน่าไหลมาก คูณ250ไหลไหม เม็ดแดง สวย โอ้โหเกือบได้ไปต่อ ปั๊บเข้ามา คูณ500มาเฉยไว้ ซื้อไม้20,000สักหน่อยแล้วกันนะครับนะ คือไม้ที่เราแค้นอยู่อะนะครับ scatter 5ตัวไง เชี่ยได้ป่าวะ ขอสักแสนไว้ไม้เนี่ยนะ คูณมาก่อนเลย คูณยังไม่มานะครับยังไม่มานะ คูณยังเงียบอยู่นะครับ ยังนะยังเงียบอยู่ ยังแบบนะลองเชิงกันอยู่
Light commands.
มาแล้วโอ้โหคูณ10เบาไปนิดนึง
Mighty power.
คูณ35นะตอนนี้
Power unleashed.
อุ้ย ได้ละคูณ70พอละ
Superb.
combo เพื่อน14หมุนนี้ขอ combo ยาวๆคูณไม่ต้อง combo มาสวยงามมากรายจ่าย100รายจ่าย100ครับช็อตนี้ป้ากัน 8,600มาละกูมาละกูมาละไงกูมาละไงปั๊บโอ้โหอะไรวะเนี่ย
Sensational. Nice.
ทรงเหมือนจะ combo แต่ไม่นะครับกูมาแล้วไงช็อตเนี้ย
Fear the thunder.
ปั๊บเข้ามาคูณ12มาเพิ่มมาทำไมเอา combo ก่อนดีกว่าไหมนะคูณพอแล้วนะครับ 82พอแล้ว
Sensational.
combo ก่อน
Light commands.
ปึ๊บเข้ามายังไม่ combo ปั๊บก็คูณ92ไปแล้วเนี่ยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Mighty power.
คูณ100เชี่ย190
Power unleashed.
combo มารู้เรื่องนะคูณ200มาแล้วนี่ไงให้มันจบที่เปิดนี้วะรายจ่าย90คูณ200รายจ่าย98รายจ่าย118รายจ่าย128จบ
Sensational.
กูเลิกเปิดเนี่ยกูเลิกเลยได้ทุนคืนละนะครับน่าจะกำไรอีกนิดหน่อยนะอีก3หมุนเนี่ยคูณ200อ่ะนะฮะยาวๆไปเพื่อน
Sensational. Fear the thunder.
ชึบเข้ามาคูณ15มาเพิ่มมาทำไมขอ combo ก่อนเพื่อน combo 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 ด่วนเลยโบโอ้พอครับท่านผู้ชมนะฮะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปมากกว่านี้นะครับตอนนี้ก็เกือบจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับก็ขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้ด้วยท่านผู้ชมนะทุกคนทุกท่านนะครับกำไรประมาณ
Light commands.
4,000 ฮะพอแล้วได้ทุนคืนกูโอเคแล้วนะครับวันนี้ก็สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันเนาะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าท่านผู้ชมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ